สวัสดีค่ะ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านม คำถามมากมายจะเกิดขึ้น พร้อมกับความรู้สึกวิตกกังวล แต่แทนที่เราจะจดจ่ออยู่กับสิ่งต้องห้าม วันนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองสู่สิ่งที่ควรทำเพื่อสร้างพลังให้ร่างกายและจิตใจของเรา กลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้กันดีกว่าค่ะ ดิฉันจะขอเสนอ 5 กลยุทธ์แบบองค์รวม ที่อิงจากความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อให้คุณเป็นผู้กำหนดเส้นทางสุขภาพของตัวเองได้อย่างเข้มแข็ง กลยุทธ์ที่ 1 คือการเข้าใจสนามรบค่ะ ร่างกายของเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่เปรียบเสมือนกองทัพคอยลาดตระเวน และกำจัดเซลล์ที่ผิดปกติอยู่ตลอดเวลา แต่เซลล์มะเร็งนั้นฉลาดพอที่จะพรางตัว หรือเหยียบเบรกให้เซลล์ภูมิคุ้มกันหยุดทำงานได้ การรักษาทางการแพทย์สมัยใหม่ เช่น ภูมิคุ้มกันบำบัด หรือ Immunotherapy จึงมุ่งเน้นไปที่การปลุกกองทัพนี้ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง การเข้าใจกลไกนี้จะทำให้เรารู้ว่าเราจะไปช่วยเสริมทัพได้อย่างไรค่ะ กลยุทธ์ที่ 2 ปลุกกองทัพภูมิคุ้มกันด้วยแนวทางเสริมจากธรรมชาติ ในมุมมองของการแพทย์เชิงบูรณาการ เราสามารถสนับสนุนการทำงานของภูมิคุ้มกันได้ผ่านสารสกัดจากธรรมชาติ ที่มีงานวิจัยรองรับ เบต้ากลูแคนคือหนึ่งในนั้นค่ะ โดยเบต้ากลูแคนจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจปลุกทหารยาม โดยเข้าไปจับกับตัวรับหรือ receptor บนผิวของเซลล์ภูมิคุ้มกันด่านหน้า เปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์ปลุกให้เซลล์เหล่านี้ตื่นตัวและพร้อมรบ และเมื่อเซลล์ภูมิคุ้มกันตื่นตัว มันจะเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตี ทั้งเพิ่มความสามารถในการกินเซลล์มะเร็ง และส่งสัญญาณเรียกเซลล์นักฆ่าอื่น ๆ ให้เข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยค่ะ กลยุทธ์ที่ 3 ทำงานร่วมกับเทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่ แนวทางเชิงบูรณาการไม่ใช่การต่อต้าน แต่คือการทำงานร่วมกับการรักษาหลัก มีงานวิจัยยุคใหม่ที่กำลังศึกษาแนวคิดที่น่าตื่นเต้นว่า การใช้เบต้ากลูแคนซึ่งเปรียบเสมือนการคันเร่ง ควบคู่ไปกับยาภูมิคุ้มกันบำบัด ที่ทำหน้าที่ปลดเบรก อาจช่วยเสริมฤทธิ์การรักษามะเร็งให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ กลยุทธ์ที่ 4 สร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรต่อมะเร็ง นี่คือสิ่งที่เราลงมือทำได้ทุกวันค่ะ คือการสร้างร่างกายของเราให้ไม่เอื้อต่อการเติบโตของมะเร็ง เริ่มจากโภชนาการต้านการอักเสบ เลือกกินอาหารที่เน้นผักพืชหลากสี โปรตีนคุณภาพดี และไขมันดี เพื่อดับไฟการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นเหมือนปุ๋ยชั้นดีของมะเร็ง การจัดการความเครียด ความเครียดเรื้อรังคือศัตรูตัวร้ายของภูมิคุ้มกัน การทำสมาธิ โยคะ หรือการฝึกหายใจ ช่วยปรับสมดุลและเสริมสร้างพลังใจได้ และเคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกายเบาๆ เท่าที่ร่างกายอำนวย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเซลล์ภูมิคุ้มกันได้ดีมากค่ะ กลยุทธ์ที่ 5 ปรึกษาทีมแพทย์อย่างเปิดใจ นี่คือกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดค่ะ ก่อนที่จะเริ่มอาหารเสริมหรือแนวทางบำบัดใด ๆ คุณต้องปรึกษาทีมแพทย์เพื่อดูแลของคุณเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าแนวทางนั้นปลอดภัย และไม่ขัดกับการรักษาหลัก การสื่อสารอย่างเปิดเผยคือหัวใจของการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง เพื่อต่อสู้กับโรคร้าย การเปลี่ยนโฟกัสจากข้อห้ามมาสู่สิ่งที่เราทำได้ จะช่วยเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลังทำให้การเดินทางการรักษามะเร็งเต้านม เป็นการเดินทางของการค้นพบความเข้มแข็งจากภายในอย่างแท้จริง